กำจัดขนน้องชายน้องสาว วิธีไหนดี การกำจัดขนด้วยเลเซอร์นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่หลายๆ คนอาจจะเคยลองมาแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการลองโดยใช้เลเซอร์ในรูปแบบต่างๆนะครับ อย่างผมก็เคยใช้เลเซอร์กำจัดหนวดกำจัดเคราอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ ข้อดีของมันนะครับในการใช้เลเซอร์เนี่ยก็ลดปัญหาเลยหลักๆ เลยปัญหาขนคุดนะครับ แล้วก็ไม่เจ็บเหมือนการไปแว็กขนด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีคืออาจจะราคาแพงเนาะเราอาจจะต้องทำหลายครั้งครั้งเดียวไม่จบ งานด่วนไม่ได้นะครับ งานด่วนไม่ได้แน่นอนนะครับ การเลเซอร์ขนของน้องชายน้องสาวปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายแบบนะครับ เพราะเลเซอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้มีโอ้โหหลากหลายเครื่องมือมากนะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวของคลื่นแสงนะครับ แล้วก็มีหลากหลายชนิดเครื่องด้วยนะครับ แต่ละเครื่องก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ ปัจจุบันมีเครื่องหลากหลายเลย แต่ผมจะขอแนะนำ3ชนิด ของตัวเลเซอร์ละกันที่เป็นที่นิยมในคนไทยและเหมาะกับคนไทยแล้วกัน แบบแรกนะครับเป็นรุ่นดั้งเดิมเลยหลายๆ คนน่าจะรู้จักแล้วว่า IPL นะครับ IPL เป็นการใช้คลื่นแสงกำจัดขน ความยาวของคลื่นเนี่ยประมาณ 500 ถึง 1,200 นาโนเมตรนะครับทำให้ขนเนี่ยมีสี อ่อนลงแล้วก็บางลงนะครับ ตัวลำแสงมันจะกินเนื้อที่กว้างเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับการทำในพื้นที่กว้างๆหน่อยนะครับ บริเวณพื้นผิวรอบๆที่ขนเนี่ยที่ไม่มีขนอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ อาจจะมีบางคนที่มีอาการคือเจ็บปวดนะครับ แดงระคายเคืองนะครับ แต่ข้อดีของมันคืออะไรราคาถูกนะครับ ราคาถูก แต่ข้อเสียคือทำครั้งเดียวไม่จบต้องทำหลายๆ ครั้งเลย เราก็เห็นผลช้าด้วยนะครับ ราคาประมาณต่อครั้งเนี่ยปัจจุบันบ้านเราก็อยู่ประมาณสัก 600 บาทนะครับ ก็แล้วแต่คลินิกลองไปตรวจสอบราคากันได้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่ 2 เขาเรียกว่า Laser Long Pulse nd yag นะครับ หรือเขาเรียกกันสั้นๆว่า nd yag นะครับ มีความยาวของลำแสงประมาณ 1,000 กว่านาโนเมตรนะครับ ความยาวคลื่นแสงเนี่ยสามารถลงสู่ระดับชั้นผิวหนังได้ลึกขึ้นนะครับ สามารถจับเม็ดสีขนได้ดีขึ้น แล้วก็มีอนุภาคในการกำจัดขนได้อย่างหมดจดนะครับ ข้อดีคือระคายเคืองน้อยนะครับกำจัดขนได้ดี แต่ข้อเสียนะครับแพง แล้วก็ใช้เวลานานนะครับ เหมาะกับใช้ในบริเวณพื้นที่แบบจำกัดเฉพาะเจาะจงนะครับ อย่างเช่นบริเวณพื้นที่ประเภทขนน้องชายน้องสาวรอบๆนั้น bikini area อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือรักแร้ หรือผู้ที่มีขนเส้นหนาเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับพื้นที่บริเวณมีความบอบบางสูงนะครับ หรือเป็นจุดเล็กๆนะครับ เพราะว่ามัน scope พื้นที่ได้ง่ายนะครับไอตัวเครื่องมือเนี้ย แต่ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ ประมาณครั้งละ 2,000 บาทขึ้นไป แล้วแต่คลินิกนะครับ และแบบสุดท้ายนะครับ แบบสุดท้าย เขาเรียกว่าเป็น diode laser นะครับ หรือเป็นไดโอดนะครับ เป็นเลเซอร์ที่มีชนิดความยาวของคลื่นแสงเนี่ยหลากหลายเลยนะครับ สามารถกำหนดได้ว่าจะเอายาวคลื่นแสงยาวมาก ยาวน้อยเหมาะกับสีผิวแบบไหน สีเข้ม ของขนได้เป็นอย่างดีบางคน จะไม่ใช่คนแบบ ขนสีดำอาจจะขนสีบลอนด์เนี่ยก็สามารถเลือกคลื่นแสงได้เลยให้เหมาะกับแต่ละขนนะครับ ข้อดีกำจัดขนได้เกลี้ยงเกลามากนะครับดีที่สุดเลยไม่แพ้กับชนิด nd yag นะครับแต่ไดโอดเนี่ยไม่เหมาะสำหรับพื้นที่เล็กๆนะครับหรือพื้นที่ที่เจาะจงเพราะว่าอะไรตัวไดโอดเนี่ยมันจะกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนะครับลำแสงมันจะกินพื้นที่กว้างกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปทำในพื้นที่เล็กๆเนี่ยพื้นที่ข้างเคียงอาจจะโดนไปด้วยนะครับถ้าจะให้นิยามง่ายๆคือไดโอดน่าจะเหมาะกับทำเลเซอร์ประมาณพวกแขนหรือขามากกว่านะครับแต่ถ้าไปในลักษณะรักแร้หรือไปในขนของน้องชายน้องสาวเนี่ยอาจจะต้อง อาศัยผู้เชี่ยวชาญนิดนึงนะครับเพราะว่ามันกินพื้นที่กว้างเดี๋ยวมันจะไปโดนส่วนอื่นที่เราไม่ต้องการไปด้วยนะครับราคาต่อครั้งประมาณ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วแต่คลินิกนะครับที่สำคัญนะครับการใช้เครื่องมือเลเซอร์ในการกำจัดขนนะครับข้อพึงระวังที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับคือคนผิวเข้มเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบสูงเพราะมันเป็นการใช้คลื่นแสง นะครับดูจากความเข้มของสีนะครับทั้งสีขนสีผิวมันจะโดนไปกันหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวเลเซอร์มันจะไปจับกับเม็ดสีขนและเม็ดสีผิวดังนั้นต้องระวังมากต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของคุณหมอแต่ละคนที่ทำหน้าที่กำหนดคลื่นแสงหรือควบคุมตัวเครื่องมือเลเซอร์นะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือผลกระทบที่เราไม่คาดฝันไปได้นะครับดังนั้น ก่อนที่จะไปเลเซอร์ขนน้องชายน้องสาวนะครับ ถามคุณหมอดูเครื่องมือดูคลื่นแสงให้ดีก่อนอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ หากใครได้ลองใช้วิธีไหนแล้วก็ลองมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับมาคอมเมนต์ใต้นี้ด้วยก็ได้และใครอยากให้ผมรีวิวอะไรเพิ่มเติมแนะนำอะไรเพิ่มเติมบอกได้ครับ หนุ่มวัย50คนนี้จะมาหาวิธี จากประสบการณ์ตรงหลากหลายอย่างเลยเอามาแชร์มาเล่าให้ฟังครับติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปครับ